สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมารีวิว เลสพันล้าน ของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมครับ วัดทานทหาร หรือว่าวัดห้วยด้วนนะครับนครสวรรค์นะครับ เป็นรายการรุ่นเนื้อมาครับ เลสพันล้าน แต่ว่าแกะเลยครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูครับ ว่า จะสวยขนาดไหน เลสนี้เป็นขนาดสี่บาทครับ เป็นเลสหกสาม ปีหกสามครับ ซึ่งหลวงพ่อพัฒน์อายุ เก้าสิบเก้าปีครับ มาชมกันครับ รุ่นเนื้อมาก็ได้ครับ ชุบเงินครับ ชุบเงินลงยาน้ำเงิน ขอบแดงครับ ก็มีความเงาครับ ยังอยู่ในซีลอยู่เลยครับ ยังไม่ได้แกะเลย นี่ครับ หลังจากที่แกะซีลออกมาแล้วก็จะมีความเงา ของชุบเงินครับ สายก็จะเงาๆหน่อยครับ ซึ่งเนื้อนี้จะรุ่นเนื้อมาจากในลังครับ ลังหนึ่งจะมี อยู่ห้าเซนครับ เนื้อนี้ชุบเงินครับ ซึ่งจำนวนการรุ่นเนื้อก็สร้าง แปดร้อยแปดสิบแปดลังครับ แล้วก็มีรายการพิเศษ นำเลิกอีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดลังครับ รวมแล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าลัง ถ้าคิดลังละห้าเซนก็จะตกอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้าเซนครับ เฉพาะเนื้อนี้นะครับ ชุบเงินลงยาน้ำเงินนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็รุ่นนี้ก็ลงยาได้สวยครับ ว่าจะเป็นลงยาน้ำเงินลงยาขอบ หรือว่าลงยาพื้นก็ดีครับ ก็ลงได้สวยงามครับ ออกแบบแกะพิมพ์ก็สวยครับ ว่าจะเป็นรูปไก่หรือว่าหน้าหลวงพ่อครับ ก็ ละไมคล้ายคลึงหน้าหลวงพ่อมากครับ แล้วมาดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็ นี่ครับ ก็จะมี ชื่อหลวงพ่อชื่อวัดครับ แล้วก็ เขียนว่าพันล้านเก้าสิบเก้าปี แล้วก็มียิงเลเซอร์โค้ดกับ number ครับ ก็เลขสี่หลักสวยๆครับ ก็โดยรวมแล้วก็สวยงามครับทุกอย่างครับ ซึ่งกำลังร้อนแรงกันเลยครับรุ่นนี้ เห็นในกลุ่มเขาเล่นกันก็ราคาก็ ค่อนข้างแรงนะครับ ก็สวยครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ศิษย์สายหลวงพ่อเดิมครับ เดี๋ยวมาลองส่องดูครับ ก็จะสะท้อนแสงสักหน่อยครับ ขอบข้างก็จะเป็น เลขเก้าเรียงเลยครับ ตลอดแนวขอบครับ ทรงไก่ก็ สวยงามครับ ซึ่งรุ่นเนื้อออกมานี่แกะ แกะกล่องออกมาในเนื้อนี่ก็ถือว่าถูกใจผมมากครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ชมครับว่าความสวยของ เลสรุ่นนี้ สวยขนาดไหน โค้ดก็จะเป็นเลเซอร์ยิงครับ อาจจะเป็นเลเซอร์ครับ แล้วก็ เลข number ก็เป็นเลเซอร์ยิงเหมือนกันนะครับ โดยรวมก็น่าสะสมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จะพา มาชมความสวยของเลสพันล้านก็ เท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีรุ่นไหนมาสวยๆก็จะมารีวิวให้ดูอีก ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ